รีวิวหัตถการที่คิดว่าทำแล้วคุ้มที่สุด เห็นผลไวที่สุดแล้วก็หน้าเปลี่ยนมากที่สุด หัตถการที่ชอบมากตอนนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าทำแล้วเห็นผลหน้าเปลี่ยน ก็คือฟิลเลอร์คางทุกคน คือคางที่ฉีดฟิลเลอร์ครบ เจ็ด วันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะแปะภาพก่อนฉีดให้ดู ปึ้ง อ่ะ เห็นไหมทุกคน ปัญหาของไผ่ก็คือคางกับกรามก็คือไม่ละมุนเลย เป็นรอยต่ออย่างชัดเจน อ่ะทุกคนแล้วดูตอนนี้ ตอนนี้คือหน้าละมุนขึ้นเยอะเลย แล้วก็ไม่เห็นรอยต่อระหว่างคางกับกรามแล้วทุกคนคือรู้สึกว่ามีคางเพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วมันทำให้หน้าเราดูหวาน หน้าเราดูละมุนถ่ายรูปมุมไหนแล้วมันดูเป๊ะไผ่ไปทำมาที่ Miel clinic นะคะทุกคน คลินิกก็คือสะอาดมากแล้วบอกเลยนะว่าพี่ๆใจดีมาก คุณหมอแนะนำดีมากนะคะ ทุกคน เข้าไปถึงก็จะได้ปรึกษากับคุณหมอก่อนว่า เราควรทำอะไรทำยังไงฉีดกี่ซีซีสำหรับไผ่นะทุกคนไผ่ฉีดมาหนึ่งซีซีนะคะของ อี พี ที คิว นะทุกคนฉีดมาหนึ่งซีซีคุณหมออธิบายละเอียดให้สแกนกล่องด้วยพี่ๆน่ารักมากทุกคน ไม่กดดันเลยเราอยากจะสแกนกล่องดูข้อมูลละเอียดแค่ไหนก็คือ พี่ๆเขาไม่กดดันเลยสามารถดูได้นะทุกคนมันเป็นสิทธิ์ของเรา พอคุณหมอประเมินเสร็จนะไผ่ก็ได้ทำการฉีดมาหนึ่งซีซีนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวแปะรูปให้ดูหลังฉีดปุ๊บไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบามากแล้วที่สำคัญปั้นทรงสวยมาก เห็นป่ะทุกคนฉีดเสร็จปุ๊บคือสวยเลย หน้ามันดูแบบมีมิติหน้ามันดูละมุนดูแบบว่า smooth ขึ้นเยอะเลย พอมีคางแล้วหน้าเรามันดูแบบดูหวานและตอนนี้ก็คือคางที่ครบ เจ็ด วันนะคะ หลังจากที่ไปฉีดฟิลเลอร์คางมาไม่แหลมเกิน แล้วก็ละมุนเข้ากับหน้ารับกับหน้ามากทุกคน ใครที่แบบว่าอยากลองฉีดฟิลเลอร์คางนะทุกคนแนะนำว่าไปปรึกษาที่ Miel clinic เลย เพราะว่าคุณหมอใจดีมาก แล้วก็ให้คำปรึกษาดีนะ เป็นหัตถการที่ทำแล้วสวยเลย ไม่ต้องพักฟื้นแล้วก็ไม่ผ่าตัด ใครที่แบบว่ามีปัญหาคางสั้นคางตัดหรือว่าหน้าไม่ละมุนอย่างเงี้ยทุกคนไปปรึกษาคุณหมอที่ Miel clinic ได้เลย